ตำรามะตูมนิ่มอีกสูตรหนึ่งนะคะ เล่าว่าตำราหนึ่งนั้นได้เห็นพระท่านเที่ยวสืบแสวงหาบอระเพ็ดมะตูม ได้แล้วนำมาพร้อมเสร็จเครื่องยาต้มให้เด็กกิน แก้โรคตานขโมย อันนี้เอาไปต้มให้เด็กกินนะคะ แก้โรคตานขโมย ลงท้องอาจิน ตาเหลืองดังขมิ้น พุงโรโซเซ โรคตับก็ทำให้ตาเหลือง โรคตานขโมย พุงโรก้นปอดพวกนี้ค่ะ สมัยก่อนนี่ไง พุงโรโซเซ ก้นปอด คอดกิ่ว แขนขาเล็ก หลิวตามแข้งเกล็ดมี มีผิวหนังแห้งเป็นเกล็ดนะคะ กินยานี้ไปร่างกายอ้วนพี ครบ 20 ปีได้บวชบรรพชา ตัวยามีสามสิ่ง ยานั้นสามสิ่ง อันนี้มีมะตูมอ่อนนะคะ มะตูมอ่อนหาได้แล้วรวมมาฝานตากหลายวัน บอระเพ็ดอันที่สอง ขดใหญ่ หาไว้เชือดหั่น เต็มชามข้าวฉัน เกลือตวงพูนชาม สูตรนี้จะมีมะตูมอ่อน มีบอระเพ็ด แล้วก็มีเกลือนะคะ ต้มขึ้นด้วยกัน เคี่ยวจนยานั้นข้นเหมือนน้ำมะขาม ใส่ในไหเคลือบ มิให้รั่วซาม ใครเจ็บกินตาม โรคน้อยมากทวี อาหารกินได้ โรคภัยหลีกหนี แต่น้ำยานี้ขมเค็มเต็มกลืน ทั้งขมทั้งเค็มเลยค่ะ สูตรยานี้